นะ พี่น้อง มื้อนี้มามาเบิ่งหมูคลอดลูกครับ เนี่ย อุ้ยกำลังญาติกันกินนมครับ นะ โอ้ไอ้นี่อิ่มหรอบ่นี่คือนอนเฉยเถอะ ดูดนมสบายสบายนี่ โอ้ยสวยงามครับพี่น้องสวยงามบ่ สวยงามบ่ครับสวยงามบ่พี่น้อง หมูออกลูกได้สิบตัวพอดี นะครับ นี่ กำลังแย่งกันกินนม ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เว้ย มามามา มามา มา อืม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ห้า วันที่ห้าตุลานะครับ โอ้ยแย่งกันกินนม มา อุ้ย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 เต็งลูกเต็งลูก <laughs> นั่นคือไปรี่อยู่แจอะไร เข้ามา ไปรี่อยู่แจให้หยังมามา มากินนมน้ำมูเห็นไหม มามามา มา กินนมน้ำมูแล้วมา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 พี่พี่ พี่พี่พี่เออมาพี่พี่ พี่มา นี่มากินนมน้ำมูเหี่ยเออพี่พี่ หาเอา มา เอาสิไปใส่ไอ้นี่ มาขึ้นมา ฮะ นี่ญาติกันอยู่นี่ละเอา มนเข้าไปหาเดี๋ยวก็เจอนม เฮ้ยงามบ่พี่น้อง ได้สิบตัว ฮะเดี๋ยวนะสินับไปเบิ่งหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบตัวพอดี สิบตัวพอดีครับ นะครับ มันมันออกมือตรงกับมือวันที่ วันที่ห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ นะ กำหนดมัน คุณเนี่ยวันที่ สิบ ประมาณวันที่สิบสามปุ่นนี้เขาจะพ่อสี่สี่เดือน นะ วันที่สิบสามสี่เดือนเต็ม แต่มันมันออกวันที่ห้า บ่ท่านถึงสี่เดือนปานใด ก็ออกแล้วนะครับ นะ มาเบิ่งเวลาครับเวลาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเวลาก่อนนะครับ เวลาตอนนี้ครับ นี่ เห็นบ่ ยี่สิบสาม เห็นไหมครับ วันเสาร์ที่ห้าตุลาคม เวลา ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม น.นะครับ นี่ครับ เวลา ผมก็รอ บ่ทันได้ไปนอนอยู่นี่ รอนะ นอนบ่ทันได้นะครับ เอาไปใส่อีกนะ ขึ้นมา ขึ้นมาหาหมู่เร็ว ขึ้นไปใส่ เอา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาหาหมู่ พี่ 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 เออ นั่น เข้าไป นั่น เห็นบ่ เฮ้ย สวยงามครับ สวยงาม นะ ได้สิบตัวพอดีนะครับ งวดนี้ได้สิบตัวพอดี อ่า ท้อง ท้องที่แล้วนี่ได้แปดตัวนะครับ ท้องก่อนนี่ได้แปดตัว ท้องนี่ได้ ได้สิบตัวนะ เวลาเดี๋ยวนี้ก็ มันก็ห้า ห้าทุ่มแล้วครับ ห้าทุ่มกว่าแล้วนะ มัน มันออกจังซี่นะครับ มัน มันเริ่มออก อ่า สามทุ่มสามสิบนาทีนะครับ เนี่ย สามทุ่มสามสิบนาทีเริ่มออกลูกนะครับ เริ่มคลอดนะ นี่มันก็คลอดมาเรื่อยๆนะครับ คลอดเรื่อยๆ คลอดเรื่อยๆ ได้ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ฮอด ยี่สิบสอง สามสิบนาที ออกตัวสุดท้าย ตัวที่สิบนะครับ คลอดสิบตัวใช้เวลาคลอดชั่วโมงหนึ่งนะครับ นะ บ่ทันได้ไปนอนนะครับ นะ ยี่ อ่า ยี่สิบสามนาฬิกาแล้ว ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ นะ นะ บ่ได้นอนง่ายหรอกผม นะ รอไปสักก่อนช่วงนี้ รอเวลาไปสักก่อน รออยู่จั่งซี้ละ เบิ่งมันอยู่จั่งซี้ละครับ